สวัสดีครับ วันนี้ วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 2022 เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จ และคริสต์มาสคริสตจักรที่ 1 เชียงใหม่ ในหัวข้อ อย่าคอย แต่จงคาดหวัง พี่น้องสามารถอ่านพระคัมภีร์จากพระธรรม อิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 14 คริสตชนโดยทั่วไปทราบความหมายของวลี อิมมานูเอล เป็นอย่างดี ว่าหมายถึง พระเจ้าทรงอยู่กับเรา อย่างไรก็ตามในชีวิตจริงนั้น จะมีสักกี่ครั้งที่เราแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราจริงๆ ในบริบทของพระธรรมอิสยาห์ตอนนี้ กษัตริย์อาหัสแห่งยูดาห์กำลังหวาดกลัวการรุกรานจากสองอาณาจักร คืออาณาจักรอิสราเอลเหนือ และอาณาจักรซีเรีย โดยพระทัยของพระองค์และใจของประชาชนของพระองค์ก็สั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นขณะต้องแรงลม จนพระยาเวห์ต้องให้อิสยาห์มาเผยพระวจนะหนุนใจให้พวกเขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขาและจะทรงช่วยเขาให้รอดจากภัยในครั้งนี้ อาหัสเลือกที่จะคอยและไม่ทูลขอ โดยอ้างว่าเราจะไม่ลองพระยาเวห์ดู ในขณะที่อิสยาห์ให้หมายสำคัญว่า หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง การคอยนั้นต่างจากการคาดหวัง สำหรับผู้ที่เป็นพ่อแม่ เมื่อครั้งตั้งครรภ์นั้น คงไม่มีใครคอยลูกน้อยที่จะเกิดมาอย่างเรื่อยๆเฉยๆ แต่เป็นการคอยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น ความคาดหวัง และความคาดหวังอย่างที่สุด ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาต่างเตรียมตัว รักษาตัว และดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด รวมไปถึงแบ่งปันเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนี้แก่คนรอบข้างอย่างกระตือรือร้น เช่นเดียวกัน อย่าให้เราดำเนินชีวิตไปวันวันหนึ่งเท่านั้น แต่จงมั่นใจ มีความหวัง และคาดหวังว่าพระเจ้าองค์อิมมานูเอลทรงอยู่กับเรา และพระองค์จะทรงกระทำพระราชกิจยิ่งใหญ่ผ่านทางชีวิตของเราได้จริงๆ หัวข้ออธิษฐาน ขอให้เราอธิษฐานเผื่อที่สมาชิกคริสตจักรที่1เชียงใหม่ จะกระตือรือร้นในการเสริมสร้างชีวิตคริสเตียน ผ่านการนมัสการ การศึกษาพระคัมภีร์ การสามัคคีธรรม และการประกาศ เพื่อให้ตนเองมีความเชื่อที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทภาวนาที่เราได้มาใคร่ครวญด้วยกัน วันนี้เราจะมาอธิษฐานเผื่อสมาชิกคริสตจักรที่จะกระตือรือร้นในการเสริมสร้างชีวิตคริสเตียนของตนเองให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ผ่านการนมัสการ การศึกษาพระคัมภีร์ การสามัคคีธรรม และการประกาศ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน โมทนาสาธุการแด่พระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกข้าพระองค์ทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยสุดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายสำหรับพระคุณและความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณสำหรับการปกป้องของพระองค์ในแต่ละวันที่พระองค์ทรงดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นอย่างดีข้าแต่พระเจ้า ในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นแต่ละวันต้องเจอกับเหตุการณ์เรื่องราวมากมายทำให้บางครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีความหวังทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายห่างจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้พระวจนะของพระองค์ได้บอกกับข้าพระองค์ทั้งหลายว่า ในพระองค์นั้นเราจะมีความหวัง เมื่อไหร่ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นต้องเผชิญกับเรื่องราวที่ยากๆ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังในพระองค์ ขอพระองค์ที่จะทรงอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบฝากชีวิตไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน